วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาตมาภาพต้องขออนุโมทนา ไปยังคุณโยมพ่อผู้พันทวาดุลแก่นโพ คุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ และก็ มีบุตรธิดาอันประกอบไปด้วยคุณโยม พี่ต้อย คุณโยมพี่อ้อ และก็คุณโยมพี่ทศ ซึ่งก็เป็น บุตรธิดา ของโยมพ่อผู้พันทอดุล คุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ ได้น้อมใจ ร่วมกันสร้างความดี โดยเฉพาะครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนาทีทองของชีวิต ของครอบครัวแก่นโพ ผู้พันตัวดุล คุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและบุตรธิดานั้น ได้น้อมใจถวายจตุปัจจัยมายังอาตมาภาพ นะเบื้องต้นถวายทำบุญทอดกฐินมาสามร้อยบาท แต่ว่า ไม่จุใจ อยากจะ ทำบุญเพิ่ม หรือเรียกว่าทำบุญต่อก่อบุญเพิ่มเสริมผลบุญไว้เป็นผลกำไร จึงได้โอนปัจจัยมายังอาตมาภาพอีกทั้งหมดเจ็ดร้อยด้วยกัน นี่เจ็ดร้อยบาทอาตมาภาพก็ขออนุโมทนารวมแล้วก็เป็นทั้งหมด หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวให้โยมแม่ได้ปัก ปักเสียบ รวมแล้วก็เป็น หนึ่งพัน บาทนะทราบความว่าโยมแม่ปัญจรัตน์ แก่นโพบอกว่าโยมพ่อผู้พันทัวดุล ห้าร้อยบาท คุณโยมแม่ปัญจรัตน์ แก่นโพสามร้อยบาท และก็คุณโยม พี่ต้อย คุณโยมพี่อ้อ คุณโยมพี่ทศผู้เป็นบุตรธิดาอีกสองร้อยบาทนะรวมแล้วก็ หนึ่งพัน บาท การทำบุญทอดกฐินที่เราได้ตั้งกันอยู่ตรงนี้ นะตั้งกองกฐินณบ้านยายอ่อน ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งถือว่าได้รับ สายทานศรัทธาจากญาติโยมมามากมาย นะหลายท่าน เป็นพลังศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ นะกฐินที่ได้จัดตั้งกัน จะทอดในวันพรุ่งนี้ทั้งหมดเจ็ดกองด้วยกัน นะแต่ว่ากองที่เราจัดตั้งตรงนี้ถือว่ามากมายเป็นพิเศษ นะเนื่องจากว่า โยมแม่ของอาตมาภาพได้ ตั้งกองกฐินไว้ที่หน้าบ้านนะใครรู้ ใครเห็นเขาก็มาร่วมกันปักคนละสิบยี่สิบนะตอนนี้ปัจจัยของเราก็ ประมาณ หกพัน กว่าบาทแล้ว นะซึ่งถือว่ามีญาติโยมหลายท่านบางท่านก็ร่วมเป็นผ้าไตร นะบางท่านก็มาเป็นปัจจัยบางท่านก็เป็นน้ำดื่มซึ่งตั้งอยู่ด้านโน้นมากมาย นะหลาย ชุดทีเดียว มีเสื่อสาด มีไม้กวาด แล้วก็มีหมอน นะเครื่องใช้ไม้สอยมากมายหลายอย่างที่เราจะได้ทำบุญทอดกฐินในวันพรุ่งนี้ นะและก็มีโรงทานอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจและก็น่าอนุโมทนาพรุ่งนี้ ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก ซึ่งเราจะเดินทางไปทอดกฐิน ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดห้วยยาง ตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ผ้าไตรเราก็จะได้ถวายแก่พระสงฆ์ ส่วนจตุปัจจัยนี้เราก็จะได้ร่วมสมทบทุนในการสร้างเมรุ นะซึ่งถือว่าทางวัดกำลังก่อสร้าง นะตอนนี้ก็ดำเนินการในการสร้างไปก็ประมาณ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วดังนั้นปัจจัยทุกบาททุกสตางค์เราก็จะได้ร่วมกันสมทบทุน อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมพ่อผู้พันทัวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและครอบครัว ซึ่งถือว่าบุญทุกบุญที่ท่านได้สร้างสมอบรมมาดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทยกบุญทานการกุศลเป็นที่ตั้ง ขวนขวายฝักใฝ่บุญทานการกุศลมาโดยตลอดก็ขออนุโมทนาทุกบุญทุกกุศลที่ได้สร้างทำมาตั้งแต่ก่อนๆจนถึงบัดนี้นี่ก็เป็นคุณงามความดี นะเป็นต้นทุนเป็นกุศลของคุณโยมพ่อพันตัวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและครอบครัว ต่อไปก็จะได้ให้คุณโยมแม่ของอาตมาภาพนั้นได้ อวยพรให้นะ อ่าให้ให้ให้แม่ยกผ้าไตรก่อนให้แกก่อนเด้อเอายกผ้าไตรอนุโมทนาเอาสาธุเอาวางลงสาธุเออสาธุ อนุโมทนากฐินทั้งหมดกี่กองทั้งหมดกฐินกี่กองต้องพูดดังหน่อย
ที่คุณพ่อคุณแม่
พูด ใกล้ๆหน่อยสวัสดีสวัสดีแกก่อนอ้าว
ที่คุณพ่อคุณแม่มาช่วยทอดกฐิน
เอาเดี๋ยวเอาไม้เอาไม้แกหูแกตึง สวัสดีก่อนอ่าแกแกตื่นเต้น
ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่มาทบช่วยทอดกฐิน
อ่า พูดใกล้ๆดังๆหน่อยอ่า
หนึ่งพันบาทในกองกฐินก็ขอให้ คุณพ่อคุณแม่มี สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน อยู่ในครอบครัวของลูกหลาน ให้นานๆอีกอย่างขอขอบคุณพระคุณพ่อคุณแม่ด้วย
กฐินพรุ่งนี้กี่กองกฐินกฐินกี่กองพรุ่งนี้เจ็ดกองนี่
ที่ได้มา พรุ่งนี้ กฐิน
อ่า ทั้งหมดกี่กอง
สี่กอง
ไหนว่าเจ็ดเจ็ด
แยกแยกกันไป
ไหนว่าเจ็ดนี่ ที่ทำมาก่อนๆนี่
แยกกันเฉพาะบ้านยายอ่อนเนี่ยมันเจ็ดกอง
เจ็ดกองเฉพาะบ้านเรานะหมู่บ้านเรา
เออเออสุดอันนี้สุดท้าย
สุดท้าย
แต่ ของในเมืองนี่ถอดเสร็จหมดแล้ว
เสร็จหมดแล้ว
นี่สุดท้ายวัดห้วยยางนี่สุดท้าย
อันนี้คือไปไกลไปไกลกว่าทุกกองใช่ไหม
ได้มากมีได้มากเลย
ได้มากกว่าทุกกองแล้วก็ไปไปไกล
เออ
ไปโคราช
อันนี้ไปทางโคราชนะได้มากแล้วทาง
กองอื่นทำแถวบ้านเรา
ไม่ ทางวัดไตรภูมิก็ได้หมื่นกว่า
หมื่นกว่านั่นคือจัด
แล้วก็ทางวัดอีสานก็หมื่นกว่า
หมื่นกว่านั่นคือเขาใช้เครื่องไฟประกาศ
เออ ก็ก็ประกาศทุกคนเลยเขาบอกหมดเลย
อืมแต่ของเรานี่คือเราจัดแบบตั้งไว้หน้าบ้านเฉยๆพอสุดท้าย
ของเรานี่ก็ สุดท้สุดท้าย เลย จัด สองคืน
อืม
สองคืนก็ไม่ข้ามมากมายดอกสามทุ่มก็นำกันยุด นำกันเล่นเด็กน้อยพวกข้าวต้มพวกอะไรนี่แหละให้กินไป
มีโรงทานด้วยนี่นี่ที่จะไปทอด
โรงทานเยอะแต่พรุ่งนี้นะลูกหลานก็ช่วยโรงทานไปสมทบด้วย
พรุ่งนี้
ไม่ว่าขนมจีนไม่ว่าน้ำหวานพวกน้ำพวกอะไรเนี่ยแหละสมทบไป สามสี่กองนั่นแหละ
อืม
สมทบกันไป ดิฉันขอขอบคุณพ่อคุณแม่
ให้มีอายุมั่นขวัญยืนอืม
เออ ให้อายุมั่นขวัญยืนให้พ่อให้แม่
อ่าอวยพรอีกครั้งหนึ่งเนาะ
อยู่กับลูกกับหลานนานๆ ขอให้เจริญเจริญด้วยเถิด
สาธ
ให้เขาสอบเองใหญ่มาก
ุ